ในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ขณะทรงเจริญพระชนมายุ เก้า พรรษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงปลูกต้นไม้ในแปลงทดลอง ในบริเวณสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต เหตุการณ์ที่เป็นส่วนหนึ่งของงานฉลองวันคล้ายวันพระราชสมภพครั้งนั้น ทำให้ทรงเรียนรู้คุณค่าของการปลูกต้นไม้ และงานเกษตรกรรม ในเวลาต่อมาเมื่อได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทรงงานพัฒนาแหล่งน้ำและเกษตรกรรม ในภูมิภาคต่างๆของประเทศ ก็ทรงซึมซับถึงความสำคัญ ของอาชีพที่หล่อเลี้ยงผู้คนและแผ่นดินไทย ทรงตระหนักถึงหน้าที่ ในการแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการช่วยบรรเทาปัญหาให้เกษตรกรในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะปัญหาด้านน้ำ ดังเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านโนนหนามแท่ง ตำบลดินจี อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระองค์ได้โดยเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไปทรงเยี่ยมราษฎร ได้ทรงรับทราบถึงความทุกข์ยาก ของราษฎรที่ขาดแคลนน้ำ
พอเพิ่นเสด็จปีสี่สองนี่พ่อก็เลย เอาเรื่องนี้เข้าทูลข่าวเพิ่นเออถวายฎีกาเพิ่น ปลูกผักปลูกพืชบ่ได้ปลูกเท่าใดนี้ยังบ่เก่งปลูกพืช เพราะน้ำมันก็ขาด เออขาดปัจจัย เรื่องน้ำ หน้าแล้งนี่บ่มีเลยแห้งแดดเผา
จึงมีพระราชดำริให้จัดสร้างอ่างเก็บน้ำ เรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยสมอทบ ซึ่งมาเสร็จสมบูรณ์พร้อมระบบส่งน้ำ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ช่วยส่งน้ำกระจายความชุ่มชื่นให้พื้นที่ประมาณ สองพัน ไร่ และสร้างชีวิตที่ดีขึ้นของราษฎร เก้า หมู่บ้าน
มีน้ำคลองน้ำอย่างนี้แหละก็ รู้สึกว่า ดีขึ้นมากๆเลย น้ำกินน้ำใส่น้ำอย่างเขาน้ำเป็นลงงานลงซันไปใส่อยู่บ้านก็ได้สบายสะดวกสบายไหม
ในด้านการพัฒนาการเกษตรกรรมด้วยการใช้เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมองค์ความรู้ใหม่ๆ ผ่านโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ทรงสนับสนุนโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ให้จัดบริการในระดับประเทศ ตามพื้นที่เป้าหมายเป็นช่วงๆระหว่างปี และโดยให้ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล
เรากำลัง รณรงค์เกษตรกรที่มีปัญหา
เป็นกลไกดำเนินงาน ให้บริการอย่างต่อเนื่อง
มะม่วงหรือว่าฝรั่งเนี่ยค่ะเราจะเก็บตัวอย่างไปส่งตรวจมันจะเกิดได้ง่าย พี่ก็สามารถที่จะเอาไป เอาไปแพร่
คือเพื่อนบ้านบอกว่าวันนี้จะมีเกษตรเคลื่อนที่จากฟ้าชาย มาที่อำแพงเขาบอกมีปัญหาเรื่องอะไรแบบเกี่ยวกับพืชอ่ะให้เอาไปตอนนั้นไม่มีผักเออผักกระเฉดมีปัญหาเรื่องการเถาเน่าโรคเถาเน่าเนี่ยคือเอาไปเขาวิเคราะห์ทางเกษตรเคลื่อนที่เขาก็ติดตามผลพร้อมก็ด้วยเกษตรอำเภอบ้านแพ้วนะเขาก็ติดตามผลนะว่าเออเป็นยังไงบ้างขอบคุณแทนชาวบ้านที่ได้เรียนรู้จากคลินิกเคลื่อนที่ของพระองค์ท่านผมจะเอาความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาและใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป
ขอบคุณค่ะสำหรับคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ได้ความรู้หลายอย่างอยากให้มีบ่อยๆค่ะ
ทุกวันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจส่งเสริมด้านการจัดหาแหล่งน้ำและเทคโนโลยีด้านการเกษตรแบบใหม่ เพื่อบรรเทาปัญหาให้เกษตรกร ทรงเป็นอีกหนึ่งพลังที่ช่วยให้เกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก ที่เลี้ยงดูลูกหลานไทยได้อย่างมั่นคงสืบไป ช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงเข้ารับการศึกษา และสำเร็จการศึกษาด้านการทหาร จากโรงเรียนนายร้อยดันทรูน ประเทศออสเตรเลีย ต่อมาทรงเพิ่มพูนประสบการณ์ ด้วยการทรงฝึกเพิ่มเติม และศึกษาดูงานด้านการทหาร ทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ยิ่งกว่านั้นด้วยความสนพระราชฤทัยด้านอากาศยานและการบินมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงทุ่มเทฝึกการบินเครื่องบินแบบต่างๆมานับเป็นสิบสิบปี ทรงฝึกหลักสูตรการบินเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไป หลักสูตรเฮลิคอปเตอร์โจมตี และแบบโจมตีติดอาวุธ นอกจากนี้ยังทรงฝึกการบินกับเครื่องบินปีกตรึงแบบต่างๆ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้เสด็จพระราชดำเนินไปฐานทัพอากาศวิลเลียมส์ รัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกา ทรงฝึกการบินด้วยเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า อี และเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง และด้วยความตั้งพระราชฤทัยที่จะถ่ายทอดพระประสบการณ์และความรอบรู้ในเทคนิคสมัยใหม่เพื่อพัฒนากองทัพอากาศ ได้ส่งเข้าร่วมการฝึกซ้อม การแข่งขันการใช้อาวุธทางอากาศ และทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบิน ฝึกสอนนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศ ทั้งด้านภาควิชาและการฝึกบิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทรงเริ่มฝึกการบินเครื่องบินลำเลียง เพื่อเพิ่มพูนพระประสบการณ์พัฒนาความเชี่ยวชาญนำไปสู่การบินเครื่องบินพาณิชย์ได้ ทรงได้รับใบอนุญาตครูฝึกภาคอากาศ และผู้ตรวจสอบนักบินสำหรับเครื่องบินพาณิชย์ ที่สำคัญ ด้วยพระราชฤทัยห่วงใยความมั่นคงในพื้นที่ และความทุกข์ร้อนของราษฎรจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบกับพระประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในด้านการบิน ทรงสามารถเสด็จพระราชดำเนินด้วยเครื่องบินพระราชพาหนะไปทรงเยี่ยม พระราชทานขวัญกำลังใจ และความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์
เป็นที่น่าเห็นใจเป็นที่น่า แล้วถ้าทุกคนก็คับแค้นใจเหมือนกันแล้วก็ประชาชนที่ ทั้งประเทศ แล้วก็ รวมทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็เป็นห่วง เป็นห่วงเป็นทุกข์ แล้วก็ กังวล ใน ตลอดจนเห็นใจพวกพวกเราอย่างอย่างมากเพราะว่าความทุกข์นี้ก็เป็นความทุกข์ที่ แสนสาหัส
ด้วยพระราชฤทัยรักและทรงทุ่มเทฝึกฝนด้านการทหาร และวิทยาการการบิน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงใช้ความเชี่ยวชาญและพระประสบการณ์เสริมสร้างความมั่นคงด้านการทหารของประเทศ และความสงบสุขของประชาชนชาวไทย ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ย้อนกลับไปในวันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ก่อนการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงรับศีลแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะ และด้วยพระราชศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา รวมทั้งเพื่อเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศล สนองพระเดชพระคุณสมเด็จพระบรมราชบูรพการี ตามประเพณีพุทธศาสนิกชน ในระหว่างวันที่ หกถึงยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระองค์ได้เสด็จออกทรงผนวช ระหว่างทรงผนวช ทรงศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด และได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะปูชนียสถานสำคัญ ทางพุทธศาสนา ในสี่จังหวัดสี่ภาคของประเทศ ยิ่งกว่านั้นทรงเอาพระราชฤทัยใส่ ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ทนุบำรุงพุทธศาสนา ทั้งในฐานะผู้แทนพระองค์และในส่วนพระองค์มาโดยตลอด ด้านคริสตศาสนาทรงเป็นผู้แทนพระองค์เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมศาสนาอย่างสม่ำเสมอ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในศาสนพิธีบูชาขอบพระคุณ เนื่องในพระราชพิธีกาญจนาภิเษก และเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เสด็จออกแทนพระองค์ทรงรับผู้แทนพระองค์สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ สิบหก พระคาร์ดินัลคริสเตียนซีโอเซเป้พร้อมคณะ ในโอกาสที่เดินทางมาเป็นประธานเปิดงาน Asian Mission Congress เฉกเช่นเดียวกันทรงส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมด้านศาสนาของอิสลามิกชนเช่น เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงมอบโล่เกียรติคุณและรางวัล แก่กรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่าม ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีผลปฏิบัติงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ระดับประเทศ ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธาน เปิดโครงการตรวจสุขภาพพระภิกษุสามเณร และผู้นำศาสนา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ร่วมกับมูลนิธิห้าสิบพรรษา มหาวชิราลงกรณ์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ให้บริการตรวจสุขภาพแก่พระภิกษุสามเณร สามแสนห้าหมื่น รูป อิหม่าม คอเต็บ บิลัน ทุกมัสยิดทั่วประเทศ รวมผู้นำศาสนาอื่นๆอีก ห้าหมื่น คน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมุ่งดำเนินตามรอยพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่งเสริมให้ทุกศาสนาดำรงอยู่ร่วมกันในราชอาณาจักรไทยได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข